ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มีบิลค่าไฟมาให้ดู2บิลนะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ2บิลนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อันหนึ่งมันจะเป็น 1.1 อีกอันจะเป็น 1.2 นะครับ เราจะมาดูกันว่าวิธีการดู บิลค่าไฟดูยังไงนะครับว่า แต่ละประเภทเขาแยกยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูบิลค่าไฟวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง ประเภท ของผู้ใช้ไฟฟ้าก่อนนะครับ เพราะว่าการไฟฟ้าเขาก็แบ่งประเภทผู้ใช้ไฟฟ้าออกเป็น8ประเภทด้วยกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งบ้านพักที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยจะเป็นประเภทที่1นะครับ ประเภทที่1เนี่ยเขาก็จะแยกออกมาอีกนะครับว่าเป็น 1.1 หรือว่า 1.2 ประเภทที่ 1.1 ก็จะเป็นประเภทที่ใช้มิเตอร์ไฟฟ้า ขนาด 5 แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้ไฟไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือนอันนี้จะจัดอยู่ในประเภทที่1นะครับ ส่วนประเภทที่ 1.2 จะเป็น ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ใช้มิเตอร์ไฟฟ้า ขนาด 15 แอมป์ขึ้นไปนะครับตั้งแต่ 15 แอมป์ขึ้นไป นะครับอันนี้ก็จะจัดอยู่ในประเภทที่2นะครับ แล้วถ้ามิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 5 แอมป์แต่ใช้ไฟเกิน 150 หน่วยล่ะจัดอยู่ในประเภทที่ไหนนะครับ อันนี้จะจัดอยู่ในประเภทที่2นะครับเพราะว่าเราใช้ไฟเกิน 150 หน่วยต่อเดือน มาเป็นเวลา 3 เดือนแล้วเขาก็จะปัดเรามาอยู่ที่ประเภทที่ 1.2 นะครับ พอเข้าใจแล้วประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูบิลค่าไฟทีนี้นะครับ ครับวิธีดูบิลค่าไฟจุดสังเกตก็มีอยู่2จุดนะครับ อันแรกจะเป็นให้ไปดูตรงประเภทนะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกอันให้ไปดูตรงค่าบริการรายเดือนนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกเลยนะครับจุดแรกดูตรงคำว่าประเภทนะครับ ประเภทนี่ถ้าเป็น 1125 อันนี้คือเป็นประเภทที่ 1.2 แต่ถ้าเป็น 1115 อันนี้จะเป็นประเภทที่1นะครับ ซึ่งความหมายของตัวเลขมันก็มีความหมายของมันอยู่นะครับ หลักแรกก็คือประเภทผู้ใช้ไฟฟ้านะครับที่พูดไว้ข้างต้นมันจะมี1ถึง8ถ้าเราขึ้นเลขอะไรเราก็จัดอยู่ในผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทนั้น ส่วนหลักที่2และหลักที่3คือการไฟฟ้าเขาจำแนกให้เราแล้วนะครับว่าเราอยู่ใน ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่ 1.1 หรือว่า 1.2 ต่อมาหลักสุดท้าย เลข 5 นะครับ จะเป็น พลังงานไฟฟ้าจำนวน 220 โวลต์ แล้วอีกอย่างที่เราสังเกตได้ก็คือค่าบริการรายเดือนนะครับ ดูตรงไหนครับว่า ใครอยู่ในประเภทไหนนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับดูตรงในบิลค่าไฟมันจะมีบอกว่าค่าบริการรายเดือนนะครับถ้าเป็นประเภทที่2เขาจะเก็บ38บาทนะครับ ถ้าเป็นประเภทที่1เขาจะเก็บแค่8บาทนะครับสำหรับค่าบริการรายเดือน โอเคนะครับ ลองไปเช็คดูค่าไฟบ้านเราว่าเราจัดอยู่ในประเภทที่ 1.1 หรือว่า 1.2 สิทธิ์ที่ได้รับจาก รัฐบาลนะครับสำหรับมาตรการนี้ก็ประเภทที่ 1.1 ก็จะไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยนะครับ มีนาเมษาพฤษภา3เดือนส่วนประเภทที่ 1.2 เขาก็จะให้จ่าย ในเรทของเดือนกุมภาพันธ์นะครับถ้าเราใช้เกินแต่ห้ามใช้เกิน800หน่วยนะครับถ้าใช้เกิน800หน่วยเขาก็จะมีอัตราการคิดอีกเรทหนึ่ง ก็มีประมาณนี้ลองไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ